สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับก้องนะครับ แล้วก็พี่หญิงกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ สำหรับวันนี้นี่อาจจะเห็นสุดหล่อ
โชว์ใช่โชว์หน้าตาพี่เขานิดนึง
คนนี้แล้วนะ นี่พี่คนนี้
แล้วให้ทายว่าเป็นรุ่นไหน
คือ อืมนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถที่อยู่กับคนไทยมานานนะครับ เป็นแบรนด์หลักอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ
ใช่ ใช่หลายๆคนก็เป็นสาวกเขาอยู่นะ
ใช่
แต่มองข้างหน้าทุกคนมองแค่แบบไฟกับด้านหน้าเนี่ย
อืม
มองผ่านๆถ้าไม่เห็นครึ่งหลังนะ
อ่ะฮะ
มองข้างหน้าเหมือนมี feel คล้ายปาเจโร่ตัวใหม่
ปาเจโร่ใช่
เนาะ
นะครับ คือ
แต่ว่าคันนี้เป็นกระบะค่ะ
คันนี้กระบะนะ
ใช้งานได้ ฟรีดาวน์ได้
ฟรีดาวก็ได้
เนาะไม่ต้องใช้เงินออกรถ แล้วก็ผ่อนแค่เท่าไหร่นะกล้อง
หกพันกว่าบาท
โอ้ผ่อนถูกอ่ะเออ
เบามากนะครับ ซื้อเงินสดก็ราคาเบา จัดไฟแนนซ์ผ่อนคร่าวๆก็ หกพัน กว่าบาท แปดสิบสี่
ใช
งวดนะ
่ ค่ะ
ผ่อนยาวๆได้เลยนะครับ
แล้วที่สำคัญคันนี้ปีไม่เก่าด้วย
ตัวรถอ่ะผลิตปี ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะจดทะเบียนได้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะเดี๋ยวบอกชื่อรุ่น
อ่ะ
นะบอกปีของเขานะครับกับ
ค่ะ
Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดสี่ จี ที Plus ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะ
ยกสูงค่ะ
นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็จดทะเบียนปี
ใช่
สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
นะได้ได้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
ใช่ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ
คือ
คือ
เขาเป็นใช้ในงานในครอบครัวส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ คือต้องบอกงี้ก่อน ความเป็นมาของเจ้ารถคันนี้นะคะ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านอาจจะแปลกใจก่อนว่า เฮ้ย เอากระบะเข้ามา
เออ
จริง ๆ แล้วเจ้าของคันนี้คนเดิมที่มือเดียวเนี่ย
ครับ
เออเป็นลูกค้าเก่าหญิง
อืม
หลายปีมาก ๆ แล้วนะคะ แล้วก็สนิทกันเสร็จแล้วคันนี้เขาออกรถให้น้องชาย
อ่า
เสร็จแล้วตอนหลังอ่ะ น้องชายไม่ใช้แล้ว
อือฮึ
เขาก็เลยรู้สึกเสียดายรถ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นเขาไปเอารถน้องชายคันนี้กลับมาเพราะว่าก็เขาก็บอกว่าน้องชายไม่ใช้คันนี้
ครับ
เขาก็เลยเรารถเป็นชื่อเขาเขาเป็นคนแบบจ่ายเงินดาวอะไรพวกนี้ให้น้องชายเนาะเขาก็เลยเอารถกลับมา
อือฮึ อือฮึ
แล้วมาจอดไว้ที่บ้าน เขาก็กล่าวว่าเออเผื่อไว้ขนของ เพราะว่าเขาทำพวกธุรกิจนำเข้าเนาะเขาก็เลยบอกเออเผื่อไว้ขนของ
อือฮึ ใช่ครับ
สรุปว่าก็เผื่อแต่ไม่ได้ไม่ขน
<laughs>
สรุปก็ไม่ได้ใช้งาน เพราะว่าเขามีรถใช้หลายคันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ก็เลยนำมาแบ่งปันกันเอาไปใช้
ใช
นะครับ วัน่นี้นะใครที่กำลังหารถใช้งานอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่
แนะนำคันนี้เลยนะ
เออ
รถบ้านแท้ๆนะครับ
รถบ้านใช่
เนาะ
แล้วก็ด้วยความที่เราไม่ค่อยได้ขายกระบะก็
อืม
พอเห็นสเปคเฮ้ย เดี๋ยวนี้กระบะรุ่นใหม่ ใช้เงินออกรถน้อยก็คือเครดิตดีฟรีดาวน์ใช่ป่ะผ่อนหกพันกว่าบาท
อือฮึ ครับ
แต่คือออปชันเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้ออปชันคือถือว่าให้เยอะเลยนะ
ตัวนี้เหมือน ไม่แน่ใจเรื่องสเปคเนาะอาจจะเป็นตัวท็อปเขาเลยไหม
จริงๆอ่ะมันจะมีตัวตัวล่างตัว
อ่าฮะ
จี ที ยกสูงเนี่ยมันจะขยับสเปคขึ้นมาหน่อยก็ถือว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นตัวท็อปสุดเพราะหญิงหญิงเองก็ไม่ได้แม่นสเปคเรื่องกระบะมากเนาะแต่ว่าเอาด้วยความที่เราขายรถอะแล้วความคุ้นเคยอะว่า
ครับ อือฮึ ครับ ใช่ อืม
เรา feel แบบเคยได้กระบะตัวเก่ามา
อืม
นานๆทีแต่ก่อนใช่ป่ะได้กระบะมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นตัวเก่ากระบะแต่ก่อนอะเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่แบบกล้องถอยหลังไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยพอนานๆได้กระบะมาทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนี้กระบะใส่กล้องถอยหลังมาให้มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
อืม ใช่
มีหน้าจอให้
ออปชั่นครบมากเดี๋ยวพาไปดูกันข้างใน
ใช่ ใช่ซึ่งจริงๆออปชันตรงเนี้ยเขาอาจจะมีมาให้นานแล้วแหละ
นะครับ อืมแต่เราเราแค่
เราแค่ไม่รู้
<laughs> นะครับ
<laughs> เราแค่ไม่รู้
เดี๋ยวให้ดูชมด้านหน้ากันก่อน
ใช่นี่เลย
นะครับนี่แล้วก็เลขทะเบียนถือว่าสวยนะ
ใช่ นี่นะคะ
นี่สามทงเก้าสามหกหก
เก้าสามหกหก
นะครับ นี่
นี่
นะครับอันนี้จะเป็นป้ายเขียวแล้วก็เป็นรถใช้งานกระบะทั่วไป
เมื่อเดือน ใช่ รถกระบะ ใช่ จะเล่าว่าเมื่อเดือนที่แล้วลูกค้า
นะครับ
เอฟ ซี มาออกรถไปหนึ่งคัน
อืม
วันที่มารับรถได้งานสองงานที่เขาเล่าให้ฟัง
อืม โอ้ใช่ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็
โชคดีมากอืม
ซื้อไปถูกหวยด้วย โชคดีเนาะ
<laughs> โชคดีมากนะครับ
ไม่แน่นะงวดหน้าจะเป็นเจ้าคันนี้ก็ได้นะคะ
อืม ถูกต้องใครเอาไปนะ
ขอให้ได้ขอให้โดน
ขอให้โดนแน่นอนนะครั่บ
ใช
กับคันนี้เลยนะเดี๋ยวดูด้านข้างกันเพิ่มเติมนะครับนี่ได้ยาง Bridgestone ล้อแม็กสเปคเดิมนะครับดอกยางยังดีๆอยู่เลยนะครับนะ
ค่ะ ใช่
ใช้งานเขาพี่เขาแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะ
จริงๆเขาก็มีใช้แต่ว่าเขาใช้ช่วงแรกๆพอหลังๆเขาไม่ค่อยได้ใช้แม่หญิงให้ดูตรงด้านในนะคะว่า
ตอนเนี้ย อืม อืม
มันก็ยังขาวอยู่นะมันก็ยังสภาพดีอยู่นะคะทุกคนอืม
อืม ใช่ครับ ซุ้มล้อเบ้าโช้คคือแบบ
ใช่
เดิมๆเลยนะคันนี้
เดิมๆแล้วก็รุ่นยกสูงนะเขามีบันไดข้างมาให้แล้วนะคะ
นะครับ นี่ตรงนี้ นะครับ
ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่เคยได้มาถ้าเป็นตัวเตี้ยเหมือนเขาไม่ใส่บันไดข้างให้มั้ง อันนี้ไม่แม่นสเปคนะคะทุกคน
อืม อืม
ต้องบอกก่อน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ชอบ
กระจกมองข้ามพับไฟฟ้า
ออฟให้พับไฟฟ้าด้วยเหรอ
พับออโต้เดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจอยู่ไหนเอ่ยกุญแจอยู่นี่
อ่ะพับออโต้ด้วย อ๋อให้เหมือนให้เหมือนปาเจโร่เลยเพิ่งรู้นะเนี่ย
แล้วกด ใช่ อันนี้นี่ล็อกรถ
ว้า ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงนะครับพับออโต้นะ
<laughs> ไม่ธรรมดา
ดีนะไอตัวพับออโต้เนี่ยชอบชอบเลย
อืม
นะครับถ้าปลดล็อกนี่ก็ขึ้นมาอย่างนี้
คนอื่นชอบเพราะเหตุผลอะไรไม่รู้พี่หญิงชอบเพราะว่าชอบลืมล็อกรถ
ชอบลืมเราจะได้เป็นจุดสังเกต
จะได้จำได้ว่าอ๋อยังไม่ได้ล็อกรถ
อืมนะครับมีไฟเลี้ยว มาให้ด้วยนะตรงกระจกมองข้าง
ใช่ ถามว่ามีตรงนี้ดียังไง
นะครับ
เขาก็ว่ามันจะปลอดภัยขึ้นมันเห็นชัดขึ้นเขาว่ามา
อือฮึ อือฮึ อืม เขาว่ามา
<laughs> ใครไม่รู้ อ่ะแล้วก็มาดู
ด้านข้างคิ้วกันศาสตร์มาให้ครบนะครับ
คิ้วกันศาสตร์มาแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคันนี้เป็นเหมือนแบบรถตอนครึ่งเนาะก็คือกระบะท้ายอ่ะก็จะกว้างขวางนะคะ
อือฮึ ใช่ครับ เดี๋ยวให้ดูภายในเลยไหมหรือว่าดู
ล็อกแล้วให้ดูภายในก่อนเลยเดี๋ยวค่อยวนทีเดียว
ดูภายในเลยนะ ไม่มาดูภายในนะครับ
นี่คือเปิดหนึ่งฝั่ง
เปิดหนึ่งฝั่ง
อ่ะแล้วฝั่งนี้
ปุ๊บ แต่ถ้าคนอยาก
ขึ้นยากอ่ะ
ขึ้นยากปกติต้องพับเบาะตรงนี้
ขึ้นยาก ใช่
นะแล้วก็เดินขึ้นตรงนี้คันนี้ไม่ต้องเลยนะครับ
ใช่
นี่มี double cab ตรงนี้
โหสะดวกสบายสุด
นี่ ใช่พื้นที่เขากว้างนะอ่ะเดี๋ยวกล้องขออนุญาตลองนั่งดู นี่
ๆอ่ากล้อง
หูนี่สูงร้อยเจ็ดสิบห้าโดยประมาณหัวเข่าพอดีเลยนะ
ชน ถ้าพี่หญิงนั่งน่าจะเหลือ
ใช่
เออ
คือเหมือน เหมือนเขาเป็น mega cab ก็คือ cab ข้างหลังจะกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น่
ค่ะ นี
นะครับ แบบนี้เลย
ไม่ธรรมดา
ไม่อึดอัดแน่นอนนะครับ
เออ
ใครที่ อยากได้รถใช้งานแล้วก็เหมือนเป็นกึ่งรถครอบครัวนะ
ค่ะ
คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน
เฮ้ยเขาเดินได้สีแดงด้วยนะตัวหนังเขาเห็นไหมสีดำเดินได้ได้สีแดงนะคะให้ดูเบาะตอนหน้า
นะครับ โอ้ อ่าใช่ นี่ เดินสวยๆแบบนี้
สเปคเดิมไม่รู้เลยจริงๆทุกคนว่าให้เป็นเบาะหนังไหมนะแต่ว่า
อือหือ สภาพเบาะยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะ
แต่ว่าคันนี้ให้เป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ
นี่ นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไป
แม่นแม่นสเปคกระบะจัดนะคะ
<laughs> เดี๋ยวก็ไปด้านโน้นเนาะ
แต่รถสวยรถสวยเอาจริงๆ
ได้ครับ
คือสเปคกระบะอาจจะไม่แม่นแต่คือสภาพรถเนี่ยคัดมาให้แล้วนะคะว่ารถสวยจริงพร้อมใช้งานจริงเนาะ
อืม ใช่ นี่
เนี่ยให้ดูเบาะหนังเหมือนที่กล้องพูดเลย
ปุ๊บ ใช่ครับนะ
แล้วก็เบาะตัวที่กล้องนั่งก็สภาพดีนะคะ
สภาพดีมากครับยังกระชับอยู่เลย
ใช่
ยังไม่มีทรุดนะ
อือหือ
ยังแน่นๆอยู่เลยนะครับนี่เบาะปุ๊บ
ค่ะ
นี่ให้ดู
หน้าจออะไรก็มาให้ครบ
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อยหนึ่ง นะครับ ปุ๊บ โอ้โห
นี่
ใช้งานได้ปกตินะครับ
ค่ะ เครื่องดีเซลนะทุกคนดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกเนาะ
หน้าจออ่ะ ถูกต้องประหยัดน้ำมันด้วย
ใช
นะ เครื่องยนต์
่
สองจุดสี่ นะครับ
ค่ะ
เครื่องยนต์แรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันตัวนี้
อืม ใช่
นะครับ นี่พวก วิทยุ เอฟ เอ็ม อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูไอ้นี่
อ๋อมีกล้องถอยหลังนี
กล้องถอยหลัง่ นะครับ ชัดเจนมากเลย
สวยงามนะคะ
นะครับ ตัวนี้เป็นมีหกเกียร์นะครับ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัส <laughs> อ่ะโฟกัสแล้ว
ชัดไหมเอ่ย นะ ปุ๊บ นะ
หกเกียร์นะคะ
หกเกียร์แล้วก็มีตัวอาร์
รวมเกียร์อาร์ก็เป็นเจ็ดเกียร์
เป็นเจ็ดแต่กล้องเพิ่งความรู้ใหม่ ขอเล่านิดนึงตื่นเต้นนะครับ ตัว อาร์ ต้องกดลงไปนิดนึงนะแล้วก็ผลักไปทางซ้ายสุด แล้วค่อยดันขึ้น
อ๋อถึงจะเข้าเกียร์
ใช่
อาร์ ได้
ใช่ บางคนไม่เคยขับเกียร์ธรรมดา
พี่หญิงนี่แหละเมื่อกี้กล้องมาเล่าให้ฟังพี่หญิงยังงงว่ามันน่าตื่นเต้นตรงไหนเพราะว่าขับไม่เป็นไง
ไม่รู้เลย <laughs> อืม ใช่
<laughs> ไม่รู้ว่าปกติคันอื่นเป็นยังไง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะขับห้าเกียร์
ค่ะ
แล้วก็เกียร์ อาร์ มันจะอยู่ล่างขวา
ข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างขวาดันมาทางขวาสุดแล้วก็ลงข้างล่างอืม
อืม
เพิ่งเคยใช้
ว่าแต่เมื่อกี้ใครขับคันนี้ขึ้นขึ้นมาห้องนี้
กล้อง
อ๋อกล้องขับเอง
กว่าจะถอยได้ ต้องไปถามพี่พี่ช่างพี่บีนะนะครับ อันนี้มีนี่มีตรงจอนี้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีกล้อง
เป็นกล้องบันทึกให้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะทุกคน
เป็นกล้องบันทึกการเดินทางให้ด้วย อือฮึ
เดี๋ยวให้ดูสายด้านล่างเห็นปะ
ใช่ครับอันนี้ ถ้าจะใช้งานก็เสียบตรงนี้
เต้าปลั๊ก ใช
นะครับนะ
่ อ่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ
ตรงนี้ นะครับ มีควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ได้เลย
ใช่
นะรถคันนี้เลขไมล์น้อยนะ แค่แปดหมื่นกิโลเมตรเท่านั้น
แปดหมื่นโล
นี่อันนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูด้านข้างประตูยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับนี่ ตรงนี้เป็น
ใช่
เอ่อเวลาสตาร์ทเป็นแบบเสียบตรงนี้นะครับกุญแจเสียบ
กุญแจ กุญแจบิด อืม
นี่ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดีมาก
อ่ะ
นะครับ
แล้วก็แอบเห็นมีคู่มือการใช้ปกตินะคะ
อ่า อันนี้มีคู่มือนะครับ แล้วก็
ค่ะ
คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ book service อยู่ครบ
แล้วก็ book service อะไรก็อยู่ครบเนาะ
นะครับคันนี้
แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวหญิงจะพาดึงดูกระดูกงูนิดนึง แต่ว่าอันนี้เป็นแบบแบบยาวเลยนะ เพราะว่ามันเป็น cab เปิดได้นะคะ เดี๋ยวดึงฝั่งนี้ให้ดูว่าแต่จะดึงออกหรือเปล่าก่อน
ใช่ครับ เดี๋ยวกล้องไปช่วยแป๊บนึง
หรือว่าจะต้องเป็นกล้องดึง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเล็บหัก อุ้ยแน่นมาก
แน่นมากใช่ไหมพี่
ใช่ อ่ะ
อืม
นี่
อ่ะตรงนี้
สงสัยน้องเขาจะอาย
นี่ค่อยๆดึง
ตะเข็บเดิมหมดนะทุกคนไม่มีไม่มีรอยทำสี
นี่ตรงนี้ เดิมๆเลย
ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ
ไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีรอย่สีพ่นสีข้างในนี้ไม่มี
ใช เม็ดอาร์คเดิมหมด
ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู
อืม
รอบๆคัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้กล้องดึงให้ดูฝั่งโน้นด้วยนะคะ
ได้ครับ
ปิดก่อนปิดก่อน ไม่
นี่
นี่เลยนะคะ
สวยนะครับ นี่ครับมาดูด้านท้ายกันต่อนะนี่ไททันพัทนะครับ สวยงามมากนะ ด้านท้ายกันชนหลังมีมาให้นะ กล้อง ถอยหลังมีมาให้
กล้องถอยหลัง ใช่
นะครับ ตรงนี้มือจับเปิดตรงนี้นะครับ
ใช่
แม็กไลเนอร์อยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่ค่อยได้บรรทุกอะไร
ไม่มีริ้วรอย
นะครับใช่นะ Mitsubishi Motor นะ
ค่ะ
นี่สวยเลยคันนี้นะครับ ใครได้ไปนี่เอาไปใช้งานก็ได้นะ หรือว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้ แคปตรงนี้เขาเปิดให้แล้วนั่งข้างในนี่กว้างจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงแล้วนะครับ
คือผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทเอาไปใช้งานต่อยอด
หกพันใช่
ขนของทำธุรกิจได้อีกมากมายนะคะ สภาพคุ้มมาก
ใช่ครับ
ฟรีดาวน์ได้นะทุกคน ซื้อสดก็เพียงแค่
เอ่อปกตินะราคาเดี๋ยวย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งคือ
ค่ะ
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลดไปเลยนะ ห้าหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนี่
ใช่
ราคานี้ก็ไม่บวกแวตเพิ่มนะครับ
ค่ะ
มาดูห้องเครื่องกันต่อนะ ห้องเครื่องยังใส่กิ๊กเลยนะครับ พวกนี้รอยตรงรอยแต้มหัวน็อตเดิม มีมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
อือฮะ อือฮะ
นี่
ให้ดูหัวน็อต
เครื่องยนต์ตัวนี้เฮียบอกว่าประหยัดน้ำมันมากนะ ใครขับทางไกลหรือว่าต่างจังหวัดนี้สบายเลย
อื
นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะกินน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซล
ม
สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ เครื่องยนต์นี้ นะครับ
จริงๆผ่อนประมาณหกพันนี่ เดี๋ยวนี้มอไซค์มอไซค์บางคันก็ผ่อนหกพันนะ
ใช่
ซื้อรุ่นนี้ไปดีกว่า
โอ้โห
ใช้ต่อยอดได้อีกเยอะ
ไม่ ถูกต้องครับทั้งบรรทุกของไปทั้งครอบครัวนะไม่กันเออไม่เปียกฝนนะกันร้อนได้นะครับเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้งานจริงๆนะ
ใช่ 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 ค่ะ
แบรนด์นี้ก็ไม่จุกจิกนะครับเนาะ
อือฮึ
ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจับจองคันนี้หรือว่าสนใจอยากจัดไฟแนนซ์โทรเข้ามาที่เบอร์กล้องได้เลยนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ห้า เก้า นะครับหรือว่าจะโทรติดต่อไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ
ก็ยังไงฝากไว้ด้วยเนาะใครสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ